สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Chocolate Factory นะคะ วันนี้เราจะผันตัวมาเป็น Beauty Blogger กันเนาะ ซึ่งเราจะมาแนะนำ Skin care สี่ตัวด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น body scrub body butter hand cream แล้วก็ body lotion นะคะต้นที่ตัวแรกด้วย body scrub นะคะ
ใช่
ซึ่งกระปุกของมันก็จะเป็นสีฟ้าๆแบบนี้ แล้วก็ขอบตรงนี้ก็จะเป็นสีสี copper สีทองแดง เพิ่มความพรีเมียม
หรูหราหรูหรา
ใช่หนึ่งกระปุกก็จะมีประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ราคาอยู่อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาท มันจะมีส่วนผสมของ cocoa butter และ shea butter ทางแบรนด์เราเคลมว่าไม่มีแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่มีพาราเบนนะคะ
พาราเบน เพราะฉะนั้นคนที่แพ้ง่ายใช้ได้
อืม สามารถใช้ได้
อืม
ก็มาเปิดดูกันเลยว่า
เป็นยังไง
หน้าตามันเป็นยังไง นี่เปิดมาก็จะเจอฝาอีกชั้นหนึ่งนะคะ เพื่อกันไม่ให้ Skin care ของเราเนี่ยไหลออกมา
หก
นี่พอเปิดฝาออกมาปุ๊บ ก็จะเจอกับเนื้อครีม เนื้อสครับของเราประมาณนี้นะคะ เนื้อครีมก็จะเป็นออกสีน้ำตาลน้ำตาลหน่อย แล้วก็จะมีเม็ดสครับด้านในเป็นสีน้ำตาลเหมือนกัน
เม็ดบีด
เม็ด bead
เดี๋ยวควักให้ดู คือเนื้อมันจะเป็นแบบแบบนี้เนาะคือเป็นเนื้อครีมเลย
เนื้อครีมเข้มข้น
เดี๋ยวให้ออนเถอะ ควักดู นี่ ปกติสครับอะมันก็จะใช้เวลาที่สมมุติอาบน้ำเสร็จก่อนเสร็จเสร็จแล้ว
ค่ะ
แล้วทีนี้เราก็แค่แบบเหมือนล้างตัวแล้วก็มานั่งสครับต่อเลย มีเม็ดบีดที่เป็นเม็ดสีดำๆแบบนี้นะคะ เวลาใช้ก็คือเราก็นวดแบบเป็นวงกลมแบบเนี้ย
นวดเป็นวงกลม
เนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีเม็ดบีดแบบนี้ ไปเรื่อยๆเลย
พอนี่
ขอบอกว่าเม็ดบีดของเรามันเป็นเม็ดบีดแบบเล็ก มันจะไม่บาดผิวเลยเวลาที่ลูกค้าใช้สครับผิว
อืม
แล้วก็ส่วนผสมพวก cocoa butter กับ shea butter เนี่ยมันจะ เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวของคุณลูกค้าที่ใช้ จริงๆ cocoa butter เนี่ยค่ะ แบบเวลาเราทำมาเป็นสครับแบบเนี้ยมันจะมีส่วนช่วยในการกระตุ้นคอลลาเจนในใต้ผิวหนังของเรา เพราะฉะนั้นมันจะช่วยแบบชะลอริ้วรอยเนาะ
อืม ชะลอจริงๆมันมีสารต้านอนุมูลอิสระใน cocoa butter ด้วยเนาะ
อืม
อย่างที่รู้กันดีว่าสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยจะมีส่วนในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยหรือรอยเหี่ยวย่นต่างๆตามผิวหนังของเราอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะไปช่วยเพิ่มความเต่งตึงให้มันฟูนุ่มขึ้นมานะคะดูแลดูเป็นสาวที่ผิวสุขภาพดี
อืม แล้วก็แบบเหมือนทำให้ผิวเรียบเนียนขึ้น เพราะว่าผิวเราชุ่มชื้นขึ้น
อ่าฮะ
ก็พอลูกค้านวดวนๆไปสักประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ ลูกค้าลูกค้าก็
ล้างออกด้วยน้ำอุ่น
ล้างออกด้วยน้ำอุ่น
ใช่ค่ะไปล้างออกมาแล้ว มันก็จะมีความเป็นแบบเงาเงาจะเห็นได้เลยว่าข้างเนี้ยที่เราไปสครับมาแล้วอะ
ทิชชู่
มันจะมีความเงา มีความชุ่มชื้นกว่านะคะดู
น้องออนจะมีปัญหาเรื่องชุ่มชื่นกับสดชื่นชุ่มชื้นนะคะ
ชุด แล้วก็อ๋อมันมีกลิ่นของแบบอโรมาค่ะอโรมาหอมๆอ่ะเป็นกลิ่นโกโก้แบบอ่อนๆทำให้เราแบบผ่อนคลาย
เช็ดเช็ด เฮ้ย
เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้
ส้มซักแห้งแล้วนี่คือผิวมันเนียนเงาเลยนะเงาเงาเงาเลยอ่ะคือมันชุ่มชื้นพอจับแล้วมันแบบนุ่มลื่นเพราะว่าเหมือนอย่างที่บอกว่ามันจะช่วยกักเก็บน้ำให้กับผิวเราเพราะฉะนั้นแบบสครับบ่อยๆนี่แบบมั่นใจได้เลยว่าผิวต้องชุ่มชื้นอ่ะเนียนนุ่มมากอ่ะ
อืม ใช่ นี่ผิวสุขภาพดีสุดๆ หลังจากเราสครับเสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้องบำรุงผิวต่อกันเลยเพื่อให้สวยแบบตั้งแต่หัวจรดเท้า
จรดเท้า
เราก็จะไปบำรุงกันด้วย Body Butter ค่ะ อย่างนี้นะคะ เป็นกระปุกสีขาวๆแบบนี้นะคะ ต่างจากเมื่อกี้คือเป็นกระปุกสี นี่สีฟ้า
สีฟ้า body scrub จะเป็นกระปุกสีฟ้านะคะ body butter จะเป็นกระปุกสีขาว
ๆใช่ สีขาว ซึ่งตัวนี้นะคะ กระปุกหนึ่งก็มี หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมเหมือนกัน ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทเหมือนกันเนาะ ก็มีส่วนผสมของ อ่า shea butter และ cocoa butter เหมือนกัน เขาบอกว่า for very dry skin ก็ no paraben แล้วก็ no alcohol ด้วย
จริงๆมัน for very dry skin จริงๆนะลูกค้าคืออย่างส้มเป็นคนที่ผิวแห้งมากเคยปาดมาเขาเรียกว่าแอบปาดปาดมาใช้ครั้งหนึ่งคือนุ่มคือแบบว่าลื่นมันไม่ได้ลื่นมันเป็นแนวแบบว่านุ่มๆชุ่มชื้นอะไปยาวๆทั้ง่วันเลยเพราะว่าเราทำงานในห้องแอร์ไงบางทีผิวแบบทาโลชั่นปกติมันก็เอาไม่อยู่
อืม ปลา ค่ะ คือ ใช มันจะเอาไม่อยู่
ก็ต้องใช้ตัวนี้
อ่า
เดี๋ยวมาดูกัน
มาดูกันนะคะ เราจะเปิด เปิดกล่องให้ดูไปพร้อมๆกันเลย เปิดกระปุกนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้ ฝาสีทองหรูหราหมาเห่ามากนะคะ เปิดเข้ามาก็จะเจอ อันนี้อีกเช่นเคย ฝาอีกชั้นหนึ่ง พอเปิดไปปุ๊บ เนื้อโลชั่นของเราจะเป็นสีขาวๆแบบนี้นะคะ
ครีมครีม
แน่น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 ไม่หกไม่หก
ครีมครีมเข้มข้นมาก
ความโชว์ความ
นี่เข้มข้น
นี่มัน
โชว์
มาก
บริษัทหรือเปล่าบริษัท
นี่ นี่ความโชว์
จะเขย่าให้ดูเลยว่ามันเข้มข้นจริงๆ
เข้มข้นจริง
แล้วเนื้อครีมนะคะของเราจะแบบ มันเป็นครีมที่เข้มข้นมาก เนี่ย เป็นเนื้อแบบ
คือเนื้อ butter มันไม่เหมือนเนื้อแบบโลชั่นนะมันจะเข้มข้นเนื้อมันจะแบบข้นกว่าคือโลชั่นมันจะแบบว่าคืออันนี้มันจะพูดว่าไงดีมันออกเป็นเหมือนครีมครีมแบบแน่นๆเนี่ยอย่างเงี้ยเลย
ครีมใช่ คือป้ายนิดเดียวเราก็ใช้ได้ทั้งตัวเลย
อืม
คุ้มมากๆ แล้วก็เติมความชุ่มชื้นให้กับผิว
กลิ่น
ได้แบบสุดๆเลย
กลิ่นหอมมากขอแอบเอาไปปาดหน้าแข้งนิดนึง
โชว์หน้าแข้งได้ปะ
หน้าแข้ง หน้าแข้งแห้งมากเหมาะมากกับหน้าแข้ง คือจริงๆอ่ะ มันทาเฉพาะส่วนที่มันแห้งมาก
ก็ได
ก็ได้นะ
้
คือบางคนแบบไม่ชอบทาโลชั่นเลยอ่ะ เหนียวเหนอะหนะ แบบแต่ผิวตรงนั้นแห้งไม่ไหวแล้วอ่ะ ซื้ออันนี้ไปโบกเฉพาะตรงที่มัน
นี่เห็นไหมคะ นี่ออนลอง
แห้ง
ทาดูแล้วทั้งหมดทั้งแขนนี้เลยจะเห็นได้ว่ามันเป็นเงาเงาผิวชุ่มชื้น ผิวสุขภาพดีสุดๆ เปรียบเทียบกันกับที่ยังไม่ได้ทา
อืม
แขนผมโคตรวีบวับวีบวับนะคะ
ชกแม่ง
ก็ <laughs> เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้คือสาวๆที่นอนห้องแอร์กลับจากทำงานเราก็ทำทำงานในห้องแอร์แล้วเนาะแล้วก็กลับบ้านไปอีกแล้วก็อยู่แต่ในห้องแอร์แล้วก็แนะนำเป็นสินค้าตัวนี้เลยที่จะช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวของเรานะคะ นี่พอใช้ได้ไปสักพักหนึ่งอ่ะจะบอกว่าสินค้าของเราอ่ะ no paraben แล้วก็ no แอลกอฮอล์ซึ่งจะไม่ทำร้ายผิวของเรา จะทำให้ผิวเรานุ่มชุ่มชื่น พอใช้ไปสักประมาณหนึ่งเดือนอย่างเงี้ยค่ะ คือจะเห็นได้ว่าผิวเราสุขภาพดีขึ้นได้อย่างชัดเจน ผิวดูแข็งแรงขึ้น แล้วก็ไม่แห้งกร้านเหมือนแต่ก่อนนะคะ
เรามีสินค้าอีกตัวก็คือตัวนี้เป็นตัว body lotion ที่จริงๆของเราอ่ะมันเป็นเนื้อแบบ moisturizing ก็คือเป็นเนื้อแบบเนื้อไม่ได้หนักเท่าตัว body butter นะคะลูกค้า
ใช่ค่ะ แต่ แนะแนะนำว่าถ้าลูกค้าคนไหนที่ไม่ชอบเนื้อที่หนักเนาะเน้นเป็นตัวนี้
อืม คืออย่างเมื่อกี้เขาเคลมมาว่า for very dry skin แต่ตัวเนี้ยก็คือ
ค่ะ
for dry skin ก็คือผิวแห้ง แต่ตัวเมื่อกี้ก็คือผิวแห้งมาก
อืม แห้งมาก ตัวนี้จะเป็นการใช้ใช้ตอนเช้าใช้ระหว่างวันส่วนเป็น cocoa butter นะคะ จะเป็นใช้ตอนกลางคืน
ใช้ตอนนอนแพ็กเกจก็ก็เป็นแบบนี้ เป็นหัวปั๊มนะคะ ลูกค้าฝาก็เป็นฝาใสๆแบบนี้ ตัวนี้ก็มีส่วนผสมของ cocoa butter shea butter แล้วก็ไม่มีพาราเบน ไม่มีแอลกอฮอล์เหมือนกัน
อืม
ของเราสินค้าตัวเกือบทุกตัวของเราก็จะปราศจากพาราเบน แล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์ นี่เป็นหัวปั๊มแบบนี้
ค่ะ
เอามือมา
อ่า
นี่สำหรับผู้ที่ใช้บ่อย เอาตรงนี้ดีกว่าจะได้โชว์ได้ นี่
ขวดหนึ่งมีประมาณกี่กี่มิลลิลิตร
ขวดหนึ่งนะ
นี่เนื้อครีมมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบกรัม
นี่จะเห็นว่า
เนี่ยมันจะ
มันจะลื่นกว่าเนื้อครีมมันจะไม่ได้แบบไม่ได้เหนียวไม่ได้เข้มข้นเท่าตัว cocoa butter นะคะ
ชู
เงาอย่างเห็นได้ชัดเลย
ชูว้าย เนื้อมันลื่นกว่า
เนี่ย
แล้วมันก็เป็นเนื้อเหมือนเนื้อเซรั่มเลย คือทาง่าย
พอเราลูบเข้าไปแบบสองสามทีอ่ะคือมันก็จะซึมเข้าผิวแล้วมันก็จะแห้งไปแล้วมันมันใช้ได้ง่ายมากแล้วผิวเราก็รู้สึก
อันนี้จริงๆเหมาะสำหรับการทาระหว่างวัน
ฟู
จริงๆ
ฟูฟู
เหมาะสำหรับการทาระหว่างวันเลย
ที่ทำงานอยู่ในห้องแอร์นะคะ
คือ
แนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะ body lotion ของเราใช้ง่ายเป็นหัวปั๊มแบบนี้
จึกๆ
ดูไฮโซด้วย นี่ค่ะ ขวดหนึ่งมี หนึ่งร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบกรัม
กรัมนะคะ ราคาอยู่ที่
ราคา สามร้อยห้าสิบ บาท
สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ คุ้มค่ะ
หน้าหนาวเราไม่ยั่น หน้าไหนก็มา จะรังสี ยู วี เราก็มี
อ่า
shea butter จะผิวแห้งเราก็มีความชุ่มชื้นในตัวโลชั่นให้
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นแบบได้ทั้งความชุ่มชื้น ได้ทั้งป้องกันผิวจากรังสี ยู วี ได้ทั้งความแบบว่าซ่อมแซมผิวแบบโอ้โหทุกอย่าง
อ่า แล้วก็มาที่ตัวต่อไปจะเป็น hand cream
hand cream ของเรานะคะ ลูกค้าจะมีอยู่สองกลิ่นก็คือกลิ่น
สองกลิ่น
Sweet Blossom เป็นหลอดสีชมพู แล้วก็กลิ่น Sensation ที่เป็น
กลิ่น Sensation เป็นหลอดสีน้ำตาลแบบนี้
หลอดสีน้ำตาล โดยที่หนึ่งหลอดของเราอ่ะจะอยู่ที่ สามสิบ กรัม มีส่วนผสมของ
ก็มีผสมส่วนผสมของ shea butter เหมือนกัน
cocoa butter เหมือนกัน
แล้วก็เป็น cocoa butter แล้วก็แน่นอนว่า alcohol free แล้วก็
paraben free
paraben free เหมือนกันนะคะ สินค้าของเราก็คือทุกตัวเลยจะไม่มีแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่มีพาราเบน ซึ่งเป็นผลดีต่อผิวของเรามากๆค่ะสำหรับสาวๆหรือเอ่อไม่ใช่สาวๆสิ
สีชมพู
ทุกคนเนาะที่ใช้เจลล้างมือตอนนี้ยิ่งเป็นโควิด สิบเก้า แล้วเราก็รู้ว่าลูกค้าหลายๆคนอะล้างมือกันบ่อยมากในแต่ละวัน เราก็เลยจะมาแนะนำสินค้าที่เป็น hand cream ที่เติมความชุ่มชื้นให้กับผิวของคุณนะคะ เนื้อครีมก็จะเป็นแบบเข้มข้นนะคะ ส่วนใหญ่ของเข้มข้นหมดเลย นี่เป็น hand cream แบบนี้ไม่ใช่เนื้อใสๆแต่เป็นเนื้อครีมแบบเข้มข้น
เข้มข้น
นี่นะคะ
อืมเห็นปะถ้าเป็นโลชั่นปกติมันมันไหลไปแล้วนะ อันนี้คือ
อืม
เหมือนปล่อยพลัง
ทาไปแล้ว
คือมืออ่ะ บอกเลยว่าบางคนเหมือนไม่ค่อยใส่ใจเลยนะ บางคนแทบจะไม่ใช้ hand cream เลย แต่ว่า hand cream กับโลชั่นปกติอ่ะมันไม่เหมือนกันนะลูกค้า
อืม
คืออันเนี้ยมันออกมาเพื่อตอบโจทย์มือของเรา
ออนทามาแล้วมือจะแบบเงาเงามากๆ
เงาสุด
และดูสุขภาพดีไม่แห้งนะคะ และดูแบบน่าจับ ใครล้างมือบ่อยๆ ต้องอย่าลืมดูแลมือของคุณด้วยเติมความชุ่มชื้นให้กับมือด้วยนะคะ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทหลอดนึง มันเท่ามือนะ มันไม่ได้เล็กแบบเบอร์นั้นนะคะ ลูกค้า คือสามารถแบบซื้อไปใส่กระเป๋า เวลาแบบว่ารู้สึกแบบเฮ้ยมือแห้งอ่ะ มือแห้งอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็เอามาทาแบบทาได้ใส่กระเป๋าไว้ไม่หนักไม่อะไรเลย ไม่ได้กินพื้นที่ในกระเป๋าเลย
กลิ่น Sweet Blossom ก็จะเป็นกลิ่นดอกไม้หน่อยเนาะ กลิ่นแบบหอมๆ ผู้หญิงผู้หญิงกลิ่นดอกไม้ละมุนละมุนอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ มวล
ส่วนกลิ่น Sensation ก็จะเป็นแบบกลิ่นเอ่อ
ใช่คือคือต้องไปกินแบบกลิ่นหอมสะอาดสะอาดอะ
อะไรอ่ะ อืม
แล้วแต่ว่าใครชอบตัวไหนก็ลองเข้าไปเลือกชมกันดู ก็หลอดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่ากันของเรา
ใช่ค่ะ หรือไม่ก็ซื้อไปลองทั้งสองอันเลยก็ได้เนาะ
ฝากติดตามเพจของเราก็คือเพจ Facebook
อ่ะ
The Chocolate Factory Thailand ไว้นะคะลูกค้าใน Facebook ของเราจะมีโปรโมชั่นออกมาให้ลูกค้าตลอดตลอด จะได้ไม่พลาดเวลาที่สินค้าลดราคา
ใช่ค่ะ
จริงเรามี Shopee ด้วย
อืมอืม
Shopee เราก็คือ Search The Chocolate Factory Thailand ได้เลย ลูกค้าก็จะมีรายการเหมือนกับหน้าร้านเลย
อืม
แต่ว่าลูกค้าบางคนอาจจะถนัดซื้อใน Shopee มากกว่าก็ไปซื้อใน Shopee ได้เลย
จริงๆอ่ะช่องทางติดตามโปรโมชั่นหรือติดตามข่าวสารของเรามีค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ
อืม
แล้วเราจะลงไว้ใต้คลิปดีกว่าว่าเรามีช่องทางไหนบ้างแล้วก็แต่ละช่องทางอ่ะต้อง search คำว่าอะไรนะคะก็รบกวนติดตามของเราภายในทุกช่องทางเลยก็ได้เพราะว่าแต่ละช่องทางเนี่ยจะบอกว่าโปรโมชั่นข่าวสารอะไรอย่างเงี้ยจะไม่เหมือนกันนะคะเพื่อไม่ให้พลาดก็รบกวนติดตามกันในทุกช่องทางกันเลยค่ะ
อ่ะก็ยังไงวันนี้ก็อย่าลืมนะคะ Skin care จาก The Chocolate Factory ทุกตัว ขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจสาวๆที่เป็นคนที่รักษาแบบผิวหรืออะไรของตัวเองเป็นสาย
ค่ะ อืม
beauty ยังไงก็
ใครที่อยากจะให้คืนความเขาเรียกว่าอะไรคืนความสวยให้กับตัวเองดีกว่าให้เป็นขอ่งขวัญเป็น
ใช
gift set ให้กับตัวเองก็ได้ทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยราคารวมแล้วคือประมาณ
ถูก พันนิด
เดี๋ยวเราจะลงราคาดีกว่าว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยว่ามันราคาเท่าไหร่ถ้าซื้อเซตนี้ไปซื้อเป็นผู้ชายก็ซื้อเป็น
ๆอืม
gift set ไปให้แฟนได้เพื่อแบบดูแลเขาหรือให้เขาดูแลตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ
ให้ อืม อืม ก็ซื้อให้ได้ทั้งตัวเองแล้วก็ซื้อให้กับคนที่คุณรักยังไงก็ฝาก Skin care ของเราไว้ด้วย วันนี้ก็มาแนะนำกันเท่านี้ยังไงก็ขอลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าว่าเราจะมา
รีวิวอะไร
รีวิวตัวไหนของที่เป็นผลิตภัณฑ์ของ The Chocolate Factory ของเรา เราไม่ได้มีแต่ Skin care นะคะ มีขนม
อ่า
มีของหวาน มีอาหาร มีแบบหลายอย่างเลย แล้วก็บางทีเราก็อาจจะพาไปเที่ยวชมสาขาของเราด้วยยังไงก็ฝากติดตามกันไว้ค่ะ วันนี้ก็ลาไปก่อน
ค่ะ
ยังไงก็สวัสดีค่ะ แล้วก็ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย